เคยสงสัยไหมว่าทำไมโปรตีนผงกระปุกละพันถึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ทั้งที่บางคนกินแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเลยด้วยซ้ำ โปรตีน แค่ได้ยินคำนี้หลายคนก็เชื่อมโยงไปถึงสุขภาพ กล้ามเนื้อ หุ่นดี หรือไม่ก็คิดว่าเป็นของสายฟิตเนสเท่านั้น แต่ความจริงธุรกิจโปรตีนมันไม่ได้เล็กขนาดนั้น และคนที่รวยจากธุรกิจนี้ก็ไม่ได้มีกล้ามเสมอไป ในคลิปนี้เราจะพาไปรู้จักเบื้องหลังของธุรกิจอาหารเสริมโปรตีน ตั้งแต่เหตุผลที่ตลาดนี้โตขึ้นอย่างรวดเร็ว ไปจนถึงโมเดลรายได้ที่อยู่เบื้องหลังโปรตีนหนึ่งกระปุก ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อน ตลาดอาหารเสริมในไทยยังอยู่แค่เฉพาะกลุ่มคนเล่นกล้าม คนฟิตเนส หรือคนป่วยฟื้นตัวจากการผ่าตัด แต่ปัจจุบันโปรตีนกลายเป็นของที่ใครก็ซื้อได้ วางขายในเซเว่นอีเลฟเว่นร้านชานมบางร้านยังมีท็อปปิ้งเป็นเวย์โปรตีน อะไรทำให้มันเปลี่ยนไปขนาดนั้น คำตอบคือเทรนด์สุขภาพคำเดียวเลย ในช่วงที่คนเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพหลังโควิด คนเริ่มสนใจสิ่งที่กินมากขึ้น ไม่ใช่แค่แคลอรี่ แต่เป็นคุณภาพของสารอาหาร เช่นโปรตีน และนี่คือจุดเริ่มต้นที่คนธรรมดาเริ่มเปิดใจให้เวย์โปรตีน เมื่อความต้องการโปรตีนเพิ่มขึ้น ผู้ประกอบการก็เห็นโอกาส จากเดิมที่มีแค่แบรนด์ต่างชาติอย่าง Optimum Nutrition Dymatize ก็เริ่มมีแบรนด์ไทยเกิดขึ้นเต็มไปหมด บางเจ้าก็รีแบรนด์ บางเจ้าก็เป็นโรงงานที่รับผลิตแบบ OEM แล้วไปเน้นการตลาดแทน และนี่แหละคือจุดที่น่าสนใจที่สุดของธุรกิจอาหารเสริมโปรตีน เพราะสินค้าที่ดูเหมือนจะขายกล้ามเนื้อ จริง ๆ แล้วขายความเชื่อ คนจำนวนไม่น้อยซื้อโปรตีนไม่ใช่เพราะต้องการสารอาหาร แต่ซื้อเพราะรู้สึกว่าฉันกำลังดูแลตัวเอง และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจนี้สร้างแบรนด์ได้ง่ายมาก ขอแค่แพ็กเกจจิ้งดูดี บอกว่ามีไลฟ์สไตล์สุขภาพ บวกกับรีวิวจากอินฟลูเอนเซอร์ที่ดูหุ่นดี คนก็ตัดสินใจซื้อได้ทันที โดยไม่ได้เปิดฉลากดูด้วยซ้ำ ต้นทุนของโปรตีน1ถุงจริง ๆ แล้วไม่ได้สูงอย่างที่คิด ยิ่งถ้าเป็นแบรนด์ที่ผลิตเองหรือสั่งจากโรงงาน OEM ต้นทุนจริงอาจจะอยู่แค่ราวๆ 200-300 บาท แต่สามารถตั้งราคาขายได้ถึง 1,000 ถึง 1,800 บาทต่อกระปุก กำไรขั้นต้นเกือบ 300-400%และถ้ายิ่งขายออนไลน์เองไม่ผ่านตัวแทน ก็แทบจะเก็บกำไรได้เต็มๆเลย นี่แหละคือโมเดลรายได้ของแบรนด์ที่โตไวที่สุด แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเสมอไปนะ แบรนด์ที่รอดจริงต้องมีจุดยืน ต้องสร้าง trust ต้องมีกลุ่มเป้าหมายชัดเจน บางคนเลือกกลุ่มคนออกกำลังกาย บางคนเจาะกลุ่มแม่บ้านที่อยากลดน้ำหนัก บางคนเน้นกลุ่มคนกินคลีน ยิ่งรู้จักคนที่เราขายให้เท่าไหร่ โอกาสรอดในตลาดนี้ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ คือบางแบรนด์ไม่เน้นขายเอง แต่เน้นปั้นคนให้ไปเปิดร้านหรือรับตัวแทนไปเลย นี่คืออีกโมเดลที่ทำรายได้แบบไม่ต้องแบกสต็อกเยอะ เรียกว่าขายแฟรนไชส์แบรนด์สุขภาพไปในตัว สุดท้าย ธุรกิจโปรตีนไม่ได้ขายแค่ผงสีขาวๆ แต่มันขายภาพลักษณ์ ขายความตั้งใจ ขายความรู้สึกว่าเรากำลังทำสิ่งดีๆ ให้ตัวเอง ใครที่เข้าใจเกมนี้ก่อน ย่อมได้เปรียบ และถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่มต้นแบรนด์อะไรสักอย่าง ลองมองตลาดโปรตีนไว้เป็นแรงบันดาลใจ ไม่แน่ว่าไอเดียเล็กๆ ของคุณ อาจจะเป็นแบรนด์สุขภาพใหญ่รายต่อไปก็ได้นะครับ คุณคิดว่าอาหารเสริมโปรตีนที่ขายดีจริง ๆ คือเพราะรสชาติ คุณภาพ หรือแค่ภาพลักษณ์ มาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ถ้าชอบความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ